ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสกุลรัตน์สาลิพุทธจากโรงเรียนบ้านอินทนิน และคุณครู
อารีรัตน์ชัยชนะค่ะ
ค่ะ
จากโรงเรียนชุมชนใหม่
วันนี้เราจะมาในกิจกรรมรักเมืองไทย เราจากชมรมปฐมวัยดอกนกยูงจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสี่ค่ะ รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย โย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย โย ค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะเราสามารถมาปรับเปลี่ยนเนื้อร้องเพื่อมาสอนเป็นเพลงปลุกใจให้กับนักเรียนได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ